นกสาลิกาสีน้ำเงินฟอร์โมซา ร่อนลงริมบ่อน้ำแร่ร้อน ขาจุ่มแช่น้ำ สลัดปีกด้วยความสบายใจ ที่หมู่บ้านอู้ลู่เมืองไถตง นกสาลิกาฝูงหนึ่งมาเยือนที่โรงแรมน้ำแร่ร้อนแห่งนี้ทุกวัน ราวกับเป็นแขก วี ไอ พี พวกมันทำรังอยู่ใกล้ๆกับโรงแรม นักท่องเที่ยวตื่นเต้นที่เห็นนกสาลิกาสีน้ำเงิน ซึ่งเป็นนกอนุรักษ์ สีขนสดใส ส่วนปลายหางสีขาว ดูแล้วมีความงดงามสูงส่ง ผู้บริหารโรงแรมจางเจ๋อเสียงบอกว่า
小 baby 长大了，就会跟着爸爸妈妈到我们雾鹿峡
พ่อนกแม่นกและลูกๆของมัน บินไปที่หุบเขาอู้ลู่
尽情的飞翔，
และ
甚至到我们泡汤池边泡汤。
มาแช่บ่อน้ำแร่ร้อนของพวกเรา ผู้บริหารโรงแรมอีกท่านหนึ่ง
啊。
จางหงหวินบอกว่า บางทีนกสองตัวแช่น้ำแร่พร้อมกัน ฉันมองเห็นจากห้องทำงาน นกสาลิกาสีน้ำเงินฟอร์โมซาชอบแช่น้ำแร่ซะด้วย บางตัวจะคอยระวังภัย บางตัวแช่น้ำสบายใจ หมู่บ้านอู้ลู่เป็นถิ่นอาศัยของนกเหล่านี้ ยี่สิบ กว่าปีแล้ว ชาวบ้านไม่ทำร้ายมัน มันคือนกล้ำค่าที่น่าภาคภูมิใจของไต้หวัน